สวัสดีค่ะ วันนี้เช้านี้เมนูอาหารเช้าคือ ต้มก๋วยจั๊บญวนค่ะ โดยมีน้ำซุปที่ต้มไว้ มีกระดูกหมู มีกะหล่ำ มีแครอท มีต้นหอมรากหอมผักชี แล้วก็ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตักน้ำซุป ที่เรา ต้มไว้นะคะ ใส่หม้อไปแบ่งแค่พอต้มเส้นที่เราจะกินแต่ละชาม จะได้ไม่เสีย น้ำซุปที่ต้มไว้จะมีเกลือ น้ำตาลกรวด แล้วก็ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็รสดีนิดนึงค่ะ เคี่ยวไว้นานๆก็จะเป็นน้ำซุปที่หอมและก็หวานค่ะ สิ่งที่เด็กๆชอบคือหมูเด้งกับหมูยอหั่นเตรียมลงไปเลย แล้วก็ต้มไว้รอให้น้ำเดือด เปิดไฟไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆต้ม ถ้าเปิดไฟแรงเดี๋ยวมันจะเป็นฟอง พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ผักไปนิดนึงนะคะ วันนี้มีผักกาดขาวก็ใส่ผักกาดขาวเข้าไป พอน้ำเดือดเราก็ ช้อนฟองออกตักฟองออกค่ะ เพื่อที่จะทำให้น้ำซุปที่เราต้มมาแล้วยังคงใสเหมือนเดิม ก็ต้มไป ให้ ผักสุก พอตักฟองออกหมดแล้วเราก็จะเริ่มใส่เส้นลงไปต้มเลยค่ะ ใส่เส้นลงไป เติมเส้นลงไป แล้วก็รอให้เส้น สุก ต้มให้เดือดสัก สองถึงสาม นาที เส้นสดมันก็จะสุกแล้วค่ะ แล้วพอคอยดูนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จ เมนูเช้า ต้มก๋วยจั๊บญวนนี้เป็นเมนูที่ข้าวหอมกับต้นน้ำชอบมากๆเลย ใส่ต้นหอมผักชีลงไปแล้วก็คน เพื่อที่เส้นจะไม่ติดก้นหม้อนะคะ พอเดือดอีกทีก็เป็นอันว่าเสร็จ เมนูนี้ ต้มก๋วยจั๊บญวน ตักใส่จานเลยค่ะ น้องต้นน้ำนั้นชอบกินหมูเด้ง พี่ข้าวหอมนั้นชอบกินหมูยอก็ตักคนละถ้วยเลย หมูยอให้พี่ข้าวหอม แล้วก็หมูเด้งให้น้องต้นน้ำ แล้วก็ตามด้วยเส้น แล้วก็ผักนิดหน่อยค่ะ เป็นอันเสร็จ มื้อเช้าแสนอร่อยของเด็กๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวเราจะมาดู เดี๋ยวจะเราจะมาถามเด็กๆกันว่า มื้อนี้อร่อยกันหรือเปล่า ตักใส่เข้ามาเลย เดี๋ยวเรามาถามเด็กๆกันว่าอร่อยไหม
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก
ชิมก่อนอร่อยไหม
ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายเป็นช่วงเวลาของฟาร์มไกด์ซึ่งทุกๆรอบของฟาร์มไกด์นั้นก็จะเก็บสาระจากฟาร์มที่เข้าไปสัมผัสก็ดี
ต้นน้ำอร่อยไหม
หรือว่าสาระที่เกี่ยวข้องก็ดี
ข้าวหอม
มาขยายความให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจในแง่มุมทางวิชาการเพิ่มมากขึ้นนะคะถือโอกาสชวนคุณวสันต์นะคะศรีทองโอซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายส่งเสริ่มของทางบริษัทไทย
อันไหนเอามือออกนะ ไข แล้วก็ไข่ต้ม
มาขยายความเพื่อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อ่ะข้าวหอมรีบกินลูก
คุณวสันต์คะในช่วงที่ที่ได้สัม